สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้ก็มีสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ เขามาถามเรื่องเกี่ยวกับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ค่ะ
ก็คือน่าจะไปอ่านประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาแหละแล้วก็ มีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่า
อืม
เขาไปอ้างมาตรา 1012 ที่บอกว่า อันว่าสัญญาจัดตั้งห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทนั้นคือสัญญาซึ่งบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปตกลงเข้ากัน เพื่อกระทำ กิจการร่วมกันด้วยประสงค์จะแบ่งกำไรอันพึงได้แต่กิจการที่ทำนั้น เขามีข้อคำถามว่าคำว่าบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ตกลงเข้ากันเนี่ย บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปเนี่ยมันหมายถึงอะไรคำว่าบุคคล คุณคิดว่าไงบุคคลเนี่ย
บุคคลก็คือคนนี่ฮะอาจารย์
บุคคลก็คือคนเหรอ
อ่าฮะ
เออ <laughs> ตามความหมายของคนทั่วไปคือบุคคลก็คือคนใช่ไหม
ค่ะ
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยคำว่าบุคคลนั้นหมายถึงบุคคลธรรมดา
อ่าฮะ
และนิติบุคคล
อ๋อ
เข้าใจป่ะ ดังนั้นเวลาคุณอ่านมาตรา 1012 เนี่ย บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปจะเป็นห้างหุ้นส่วนได้นั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายแค่เพียง บุคคลธรรมดากับบุคคลธรรมดา มาร่วมลงหุ้นกันเท่านั้น
อืมยังหมายถึงนิติบุคคล
ยังหมายถึงนิติบุคคลด้วย
ก็ได้
ก็ได้เช่น ก็ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลอะไรพวกนี้อันนี้ก็คือเป็นนิติบุคคลใช่ไหม
ค่ะ
จะมาร่วมลงหุ้นกับบุคคลธรรมดาก็เป็นห้างหุ้นส่วนได้
อืมก็เป็นห้างหุ้นส่วนอีกอันหนึ่งขึ้นมา
คำว่า ใช่ดังนั้นคำว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดให้อธิบาย ก็คือบุคคลก็คือคนนั่นแหละ
อืม
ที่ทารกที่เกิดมาอะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเด็กอะไรนะเด็กที่เกิดมาแล้วอยู่รอดเป็นทารกหรืออะไรนี่นะ
นั่นแหละ อยู่รอดก็คือ ออกมาจากท้องแม่แล้วก็ถือว่าถ้าเกิดหายใจแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคล
อืม
ในทางกฎหมายแล้วอย่างเงี้ยก็คือบุคคลธรรมดา
เออ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราเนี่ยบุคคลธรรมดา
ค่ะ
ส่วนห้างส่วนสามัญนิติบุคคลหรือห้างส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัดก็ถือเป็นนิติบุคคล
อืมอืม
เนี่ยดังนั้นคำว่าบุคคลก็ ให้เข้าใจนะครับบุคคลก็คือบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลด้วย แค่นี้ฮะเขาเข้ามาถาม
อ๋อค่ะอาจารย์กระจ่างค่ะ
กระจ่างไป